มาเก็บแมงนี่กันครับ ไม่มีอะไรแล้วครับ นี่ครับมันอยู่แบบนี้ครับ เก็บไปเรื่อยๆครับเก็บเบาๆครับ กลัวมันตื่นแสงครับ เอาละ บินหนีแล้วตัวเนี้ย ต้องเอาไฟหนีมันครับ ผมก็มองมันไม่เห็นครับ ตัวมันครับ ผมเก็บไปเรื่อยๆก่อนครับนี่ครับมันอยู่อย่างนี้ครับ ตัวในนี้ไม่ต่ำกว่าตัวนึงครับ มันว่าตัวแสงจริงๆครับแมงนี่ครับ มาดูก่อนครับ มันอยู่ไหนอีก นี่ครับตัวนึง ตรงนี้ครับ ไปแล้ว แมง ไปเร็วจริง หามันไม่พบครับถ้าไม่พบมันไปครับ มันชอบอยู่ในน้ำครับ มันบินไปไหนอ่ะ มันจะบินไปไหน มันบินไปครับเนี่ยเก็บนิดนึง ต้องส่องแบบนี้แหละครับมันถึงจะเห็นครับ เยอะเลยครับ ถ้าไม่เปิดอย่างนี้ก็ไม่เห็นครับมันไปอีกแล้ว บินลงมาฉี่เก่งจริง เก็บไปเรื่อยๆครับ อยู่ในน้ำนี่ครับ อันนี้ต้นพุทรานะครับผม พอได้เก็บอยู่ครับผม โอ้ยน้ำครับ หาดูดีๆก่อนครับ นี่ครับมัน มันไปไหนแล้ว ใบมันเกลี้ยงเลยครับมันกินนะครับผม มันร่วงลงโคลนหมดแล้วครับ โอ๊ยโอ๊ย มาจากที่นาตัวเองนี่แหละครับผม อ้อมไปอ้อมมาอยู่ต้นนี้แหละครับผม นี่ครับแดงแดงๆนี่นะครับ ใครเห็นช่วยบอกทีครับ มันอยู่ใต้จริงๆเนาะ โอ้ น้ำเหลี่ยมนะครับผม เอาเอา เก็บ มันก็ขึ้นมาครับ เก็บเร็วไม่ได้ครับมันเป็นอย่างนี้แล้วครับผม นั่นครับ ได้หลายตัวอยู่ครับ เธออยู่ไหน ตอบฉันหน่อย ตอบฉันด้วย ฉันกลัวน้ำ นี่น้ำครับผมดู อ่ะไปต้นอื่น มันบินไปหมดแล้วครับเมื่อคู่นี้ครับ เนี่ย เราได้สะสมแต้มครับ เรามาดูต้นนี้คือ นี่ครับมันอยู่ตรงข้างบนนี้แล้วครับผมนี่ครับ เห็นไหมครับ เฮ้ยอย่าบินนะเฮ้ย ถ้ามันอยู่สูงจังอ่ะ สองสามตัวนะครับ แล้วก็ตัวเตี้ยจังเนาะ มันก็อยู่สูงเกินนู่น เต็มเลยครับต้นนี้ครับผม เดี๋ยววางไว้ก่อน วางตรงไหนที่ไม่คว่ำนะ วางใต้ใต้โคนต้นนี้แล้วครับผม นี่ครับผมจะซูมให้ดูครับ ข้างบนตัวมันเลยครับผม เห็นไหมครับตัวมันครับ ตัวมันทั้งหมดเลยครับข้างบนครับตาใสๆนู่นครับ เห็นกันไหมครับ นะครับ นะครับตัวมันครับ นี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับผม นี่ก่อนนะครับผม